เฮ้ย หยุดหยุด หยุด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  เพื่อนกูไปไปไหน ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงเอาเพื่อนไปไว้ไหน พูด พูด เฮ้ย พูดไทยได้เปล่า ฮะ มาจากไหน เฮ้ย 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 เจ็บขามากเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย อ่ะ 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 โอ้โห โคตรเจ็บเลยทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็ วันนี้นะครับทุกคนก็รู้นะว่าผมเนี่ยจะมาทำอะไรอีกครั้งนะ ก็เมื่อวานเนี่ย ผมเนี่ยได้ไปตามหาแดงแล้วครั้งหนึ่ง แต่ผมเนี่ยไปโซนด้านนู้นนะ ด้านเขาลูกนู้นเลย แล้วผมเนี่ยก็ขาพลิกอีกครั้ง ซึ่งขาผมเนี่ยก็เจ็บมากเลยนะ แต่ผมเนี่ยทำไงได้ก็ต้องมาช่วยเพื่อนอีกทีนะ ต้องมาหาแดง เพราะว่า ยังไม่เจอแดงกันเลยนะทุกคน นี่ แล้วป่าเนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆเลยนะ ป่าเนี่ยใหญ่มาก แบบขาผมเนี่ยยังเจ็บอยู่นะ ก็เลย ตามหาแดงไม่สุดนะเมื่อวานก็คือว่าล้มอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยกลับมาเจ็บ ตอนนี้ผมก็เดิน มาหาแดงอีกครั้งหนึ่งละ นี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมุ่งหน้าไปทางนู้นนะ ก็มีเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันหานะ เราก็ได้แยกกันเดี๋ยวจะตะโกนเรียกกันนะ ไม่รู้ว่า เพื่อนนนท์เนี่ยจะอยู่ข้างนู้นเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่านะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินตามหาเพื่อนกันนะ ก็โดนจับไปได้เมื่อวานแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าใครจับไปเหมือนกัน ก็ได้เตรียมอาวุธเนี่ยมาพร้อมเลยนะ เมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้อัพคลิปให้ทุกคนดูนะ ที่ผมเนี่ยเดินไปหาแดงนะ ส่วนวันนี้ผมก็ จะ มุ่งหน้าอีกทางหนึ่ง เหมือนมีรอยการเดินนะทุกคน ตรงนี้เลย เนี่ยรอยเดินใหม่ๆเลย ตรงนี้ด้วย น่าจะมีคนมุ่งหน้ามาทางนี้แหละ เป็นรอยรองเท้าเลยนะเนี่ย น่ามีคนมุ่งหน้ามาทางนี้ ไป เดี๋ยว ลองหาเดินไปดูเรื่อยๆก่อน ถ้ามันจับแดงไปเนี่ย ก็คือ มันน่าจะไปไม่ได้ไกลหรอกนะ เพราะว่าแดงเนี่ยก็ ตัวใหญ่เหมือนกัน ดูนี่ตรงนี้มีอีกรอยหนึ่งรอยการเดิม ผมเนี่ยจะไม่ตะโกนเรียกนะ เพราะว่าถ้าตะโกนเนี่ย มันจะรู้นะว่ามีคนเนี่ยมาตามหา แล้วมันจะทำให้เรา ไม่เจอนะทุกคน มันก็จะแอบนะ ไม่รู้ว่าป่าเนี่ยแดงเป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง เหมือนจะมีเส้นทางนะ ตรงนี้ เส้นทางนี้หรือเปล่าที่แดงได้มานะ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหม โคตรดังอ่ะ ไม่รู้ว่า ใครยิงอะไรนะ เป็นพวกนายพรานหรือเป็นพวก ที่จับแดงไปนะ ไม่รู้เหมือนกัน สองนัดละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปตามเสียงนะ เสียงเนี่ยอยู่ด้านบนนู่นเลย เหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ด้านบน เขา ลูกเนี่ยเลยนะ ไป เดินทางกันต่อ ผมต้องไปให้เงียบที่สุดนะเพราะว่าเหมือนจะรู้จุดละ เสียงปืนเนี่ยดังอยู่ด้านบนนู่นนะ ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนเหมือนกัน เหมือนตรงเนี้ยมันจะมีเป็นทางเดินไปเลยอะ เดี๋ยวลองขึ้นไปบนที่สูงดู แล้วก็หามอง หินก้อนนี้น่าจะขึ้นไปได้นะ น่าขึ้นไปได้นะ เดี๋ยวเนี่ยลองหาทางขึ้นดู เดี๋ยวจะไปมองจากมุมสูง อาจจะเจอ อะไรก็ได้ โอเคนะ ก็ขึ้นไม่ได้นะทุกคนขาเนี่ยเจ็บนะ ก็ ผมเนี่ยตรงนี้มันก็สูงเหมือนกัน ผมลอง หามองรอบๆดูละ ไม่เจอร่องรอยการเดินอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะลองเงียบสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ฟังเสียงคนคุยกันว่าจะได้ยินหรือเปล่า เพราะจากที่ผมดูคลิปเมื่อวานเนี่ยก็คือแดงเนี่ยโดนจับไปเนี่ยมันมากันสองคนนะ ผมได้กลิ่นเหมือนพวกยาเส้นนะ ไม่รู้ว่า มันเนี่ยได้ดูดพวกยาเส้นอะไรหรือเปล่า น่าต้องขึ้นไปด้านบนนู้นนะ ผมว่า น่าอยู่ด้านบนนั่นแหละ เพราะว่าที่ผมได้ยินเสียงปืนเนี่ยเสียงมาจากด้านบน ไม่รู้ว่าป่าเนี่ยแดงจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็คือเราเนี่ยได้ช่วยออกตามหาแบบเต็มที่ละ และเมื่อวานเนี่ยผมก็คือ สะดุดล้มจนแบบขาเนี่ยเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะก็เลยไปต่อไม่ไหว ต้องกลับมาพักตอนนี้มันก็ยังไม่หายเลยแต่ผมเนี่ยอดใจไม่ได้นะเพราะว่าเป็นห่วงเพื่อน ก็เลยต้องเดินมา เดินทางหากันต่อ เหมือนได้ยินเสียงคนตะโกนกันนะ และตรงนี้มีแต่เพิงหิน เพิงหินใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปอีกแป๊บนึงก่อน ตอนนี้คือว่าเหนื่อยมากเพราะว่าเดินทางขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ ดู โอเคไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันต่อเลย ทุกคนครับ ระหว่างที่ ผมเดินมานะ ผมเจอใครไม่รู้ดูดิ มองเห็นหรือเปล่า นู่นนั่นนั่งอยู่ตรงนู้นเลย ใช่ไหมใช่ไหม มันขยับอยู่นั้นนั่นน่ะ ดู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  น่าจะเป็น ไอ้นั่นแหละนะพวกนั่นแหละ เฮ้ย เอาไงเดีย จะตะโกนเรียกพวกก็ไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเอกกับนนท์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะ น่าจะมีคนมาช่วยหาแล้วล่ะ ไปไหนแล้ววะ แล้วแดงเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทางที่ดีเนี่ยผมเนี่ยต้องจับมันให้ได้ แล้วก็ เค้นนะว่าแดงเนี่ยอยู่ไหน ไม่รู้นะมันไปไหน ไปไหนแล้ววะเดี๋ยวถอยก่อนทุกคน ไม่รู้ว่า มันเจอผมหรือยัง อ๋อ no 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 ไปโน่นละ ดีนะมันมีเสียงลมพัดนะมันไม่ได้ยินเสียงผมเดิน มันจะไปฝั่งโน้นละ เฮ้ย หยุดหยุด หยุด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  หยุด เฮ้ยหยุด เฮ้ย มึงเอาเพื่อนมึงไปไว้ไหน เฮ้ย เฮ้ย หยุดหยุดหยุด เฮ้ย หยุด เฮ้ย เพื่อนกูไปไปไหน ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงเอาเพื่อนไปไว้ไหน พูด พูด เฮ้ยพูดไทยได้เปล่า ฮะมาจากไหน อยู่นิ่ง เอาไงวะ ไอ้เอก ไอ้นุช ไอ้นุชเฮ้ย อยู่นิ่ง ไอ้เอก เจอแล้วคนหนึ่งเจอแล้ว หนูโซ่ก็แหละเฮ้ย หนูโซ่ก็แหละ ไม่หนูพงไงอยู่ตัว โอ้ก็แหละ อยู่โซ่ก็แหละ
ต้อง ต้องมีต้องยินต้องมี
ฮะ มันบอดไปทางนู้นเหรอ เอาไงไอ้คนคนนี้ ไม่มีพวกมาด้วยนะ จับมันไปเลย ไปลุก ลุกไป ไหนไหนพาไปดิ พาไปดิอยู่ไหน ไป เฮ้ยเฮ้ยอย่าเด่น เดี๋ยวเก็บไปยองอ่ะ เหมือนจะเป็นพม่านะ พูดว่าอะไรปะ อยู่ไหน มันชี้มั่วเลยนะ ให้มันพาเดินไปนะ มันน่าจะรู้ทางไอ้คนเนี้ยอยู่ไหน ฮะ ชี้มั่วเลยวะ เริ่มมั่วแล้ว เดี๋ยวลองเรียกเพื่อนๆดูก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่า ไปหากันด้านไหนนะ น่าจะไกลกันมากเลยเรียกไม่ได้ยินเลย ก็ ผมเนี่ยตะโกนเรียกใครเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะ ทางไหน ไม่ใช่แล้วผมว่า แล้วขาผมเนี่ย ดันตอนที่สู้มันเนี่ย ผมเนี่ยล้มเนี่ยเจ็บยิ่งกว่าเดิมอีกนะ เฮ้ย อยู่นิ่ง แทงเลยนะเว้ย เนี่ยเจอมีดป่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ็บขามากเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย อ่ะ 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 โอ้โหโคตรเจ็บเลยทุกคน อ่ะ อ่ะมันหนีไปไหนแล้ววะ มันปาไม้เนี่ยโดนขาผมนะ อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่กลุ่มไม่รู้ว่ากลุ่มเดียวกันหรือเปล่าแต่ ตอนเนี้ยผมเดินไม่ไหวแล้ว เฮ้ย โห เอาหนังสติ๊กออกมาดีกว่า ไปเลย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มา มา เฮ้ย อ่ะ อ่ะ โอ้โห โคตรเจ็บขาเลย มันหนีไปแล้วนะ แต่ผมเนี่ยเจ็บขามาก มันน่าอยู่บริเวณป่านี่แหละ เหมือนผมจะยิงโดนมันแล้วเมื่อกี้ เต็มเต็มเลย ฮะ นู่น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  เฮ้ย นู่น มันเตะขาผมเต็มเต็มเลยเมื่อกี้แล้วก็ ปาไม้นะมาโดนเลย อือหือ